ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยบอกว่าพ่อบ้านเพิ่นฝันนะคะ ผีผู้เฒ่าสองคนตายายนะคะ มาบอกเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้น้าจอยมาหาฮอดบ้าน อัน FC ฝากเงินมาให้น้าจอยตั้งแต่ ตอนหลังเลขออกถึงก่อนเลขออกตั้งเพิ่นถือนำเจ้าตั้งแต่งวด2662เพิ่นไหมเพิ่นเพิ่งฝากมา คุณอ้อยฝากมาให้น้าจอย200 บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะ อวยพรให้เพิ่นแน่
ขอให้โชคๆมั่นๆนำกันเด้อค่ะ
อันมื้อนี้ท่านแม่ทัพคือบ่มา
อันแม่ทัพอันเบิ่งโทรทัศน์อยู่ในเรือน
เพิ่นบ่ฝันบ่
อันบ่ทันได้ถามแม่ทัพเลยแม่ทัพเบิ่งอันข่าวต่อสู้กันอยู่
โอ้ <laughs> เบิ่งอันสงครามมันบ่
โอ้ เออสงครามสงคราม
อื ม อ๋อให้กินเลยกินเลยอัน
กินเลยกินเลย
ไปหาแม่รักเด้อให้ยายสัมผัสแม่จอยนะลุงเนาะ
บัดนี้
เพราะว่า FC เพิ่นอยากเห็นหน้าท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพยิ้มรอบเพิ่นว่ายิ้มคือกันกับอันแม่ทัพกุ้ง ลาไปหาอันคุณยายรักเนาะลุงเนาะให้ยายสัมผัสแม่จอยคราวเดียวนะลุงนะ
อันความฝันตาปองเนาะตาปองไปนอนอยู่ทงอัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันเจ้ามานี่เจ้าฝันบ่
บ่ได้ฝันแต่ว่า
แต่ว่าสามีฝัน
แม่น
สามีฝันงวดที่แล้วเท่าความนะเพิ่นจะได้เข้าใจ
เออ เพิ่นฝันมื
มือเลขออก
อเลขออก เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงผู้เฒ่า มาบอกเลขเพิ่นเพิ่นนอนอยู่นา
นอนกลางเว้น
นอนกลางวันอยู่นาอันไปเก็บเฟี้ยง เราเลยนอนข้างรถบัดนี้เลยเราเลยฝันเห็นผู้หญิงเฒ่าๆ
จ้า
อันบักลาอันหาสองเด้อ บัดนี้เล่ากลับขึ้นมายามมื้อแลงมากินข้าวนำกันแม่นบ่ก็มาเว้าปันเมียฟังอันเฒ่าข้อยได้เลข52ว้ายผู้ใดสิไปซื้อโตเก่า อันอย่ามาเว้าเถาะมันสิออกบ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ อันเฒ่าซื้อข้อยอันเลขเขาเจ้าบอก52อีหลีเดะ
อืม
ก็เลยว่า โอ๊ยมันโตเก่าแหม
คู่ใดมาบอก
ผู้หญิงผู้เฒ่าๆ
บ่แม่นแม่ยายแทงติ เพราะแกว่าแกไปเก็บเฟี้ยงอยู่หน้าแม่ยายแทง
แม่น
แม่ยายแทงก็คือแม่ยายเฒ่ายายแม่ยายทวดของนนทิยา
แม่น
เราว่าเราไปนอนเราว่าแม่ยายแทงมาบอกเลขว่าเลขสิออกตัวเก้า52 บอกยายจอย
เออ
บอกแม่รัก กับบ่มีผู้ใดมักนำว่าเลขตัวเก่าบัดนี้ออกจางๆเลยยายเราเว้าให้เฮาฟังเนาะ
อืม
อืมแม่นแม่นบ่เราเว้าคือข่อยเว้าบ่
แม่น
น่าเห็นบ่
อันบัดนี้เล่าเลยว่า เราไปเก็บ เราขี่รถไปเอาอันเราขี่รถไปเอาอะไรรถมันหล่นมันบ่ มันหล่นอยู่หน้า มันหล่นอยู่หน้าอันทางหน้า อันนาลีนั่นล่ะ
จ้า
บัดนี้เราไปเราได้กินแป้ง แบบพูดแป้งแบบสมัยเก่าๆที่เขาเจ้าอาบน้ำแล้วก็ทา
แป้งตุ๊กตาทองแม่นบ่
นั่นไหม
อืม
หอมหอม
อื
ไปนำหากินคนนี่แหละไปนำหากินแป้งเพิ่นว่านี่แหละได้กินคนพะนะ
ม อืม
เพิ่นก็ไปนำหาอ้อมทงเพิ่นก็บ่เห็น
อยู่หม้องใดกินแป้ง
อยู่อัน หน้าพญดาวหน้าพญดาวคล้องติดของกับพญหอมแม่นบ่
อืม
แล้วก็ถัดไปอีกคลองหนึงมันสิมีสระแม่นบ่
จ้า
นั่นล่ะไต่สระลงมาได้กลิ่นหอม
อืมไต่สาลงมาเลย
มื้อนี้ยายไปซื้อน้ำปั่นไปพ้อน้าป๋อง
พ่ออยู่
สามีเจ้า ฝันไป อันมีแต่กินแป้งยายอยู่ข้างโพนหน้ายายหอม
อืม นี่เราเว้าจั่งซี้ล่ะ
แม่น
ยายก็เลยบอกว่า ของแท้เลยโพนหน้ายายหอมยายว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
แกก็เลยหัว
แม่น
<laughs> โพนนั่นมันเป็นโพน โพนโกเก่าแล้วก็โพนลำเก่า
แม่น
คือของแท้เลยตรงนั้นผีฮ้ายคือหยังนี่
แล้วเราไปนอนเราได้กินแต่กลิ่นหอมแล้วว่า
แต่บ่เห็นคนเลาเว้าอยู่เลาอยู่ผู้เดียวเลาเว้าให้ฟัง
บ่เห็นคน แล้วย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเด้ แล้วย่างหาคนแล้วว่าได้กินคนแล้วว่า
อืม อืม
เราว่า เราได้กินคนแล้วย่างหา3-4รอบเพิ่นก็บ่เห็น
ได้แต่กินแป้งออกมา
เจอของดีแล้วโอ้แล้ว
อืม
บัดนี้ เรามาฝันอยู่เฮียนเด้บัดนี้เราได้กินแป้งแล้วเรามาฝันอยู่เฮียน ก็เลยว่าโอ้ย อันตะป๋องมันนั่น อันมันสิออกอยู่ติมันคือออกแล้วออกอีกออกอีกออกแล้วแท้เลขตัวนี้ได้ว่าจังซี่ล่ะ เราฝันได้3ตัว
แล้วฝันว่าผู้ใดมาบอกนะจอย
เราฝันว่าเป็นผู้หญิงเฒ่าๆกับผู้ชาย เฒ่าๆจูงแขนกันมา
บ่
มื้อนั้นเราหาข้าวให้กินเด้
อ๋อแล้วไปเอาเฟี้ยงแล้วหาเขาวกินพร้อมข้างโพนนั่นบ่
แม่นหาข้าวให้กินพร้อม
เออเขาทาเลยเนาะพ่อบ้านเจ้านี่เนาะ
แบบว่า อัน แต่งของให้เรามันบ่กับผัดผักกับทอดเนื้อหมูบัดนี้ก็ เอาผลไม้ไปให้เรากินนำมันบ่
จ้า
บัดนี้เราก็หาอย่างละนิดละหน่อย
อืม
เฮ็ดคือบ้านเฮาปั้นข้าวใส่น้ำกินจังซี่แม่แล้วก็ไปวางไว้
จ้าจ้าจ้า ดีแล้วดีแล้ว พุ่ม
เราเลยว่าโอ้หอมกินแป้งคักวะเลยว่าจังซี่ล่ะ บัดนี้ยามมื้อคืนมาเรามาฝันเลยนี่
จ้า
เออตาป๋องก็เป็นตาย้านที่หมาก็หอนอยู่หน้าบ้านหมดคืน
ขึ้นวันพระนี่บ่วันพระที่ผ่านมานี่บ่
แม่น แม่นหมดคืนสอดแจ้งโอ้ยตาป๋องเจ้าเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ได้วางจั่งซี้ล่ะ
บ่ได้เอาหยังเขาเจ้ามาแม่นบ่
บ่ได้เอาหยังมาเลย มีแต่หาข้าวให้เขาเจ้ากินแล้วก็
บัดนี้เพิ่นมาเข้าฝันสองตายายได้บ่
มาเลย แม่น
เพิ่นมาเพิ่นวางใด
เพิ่นมาว่าโอ้บักหลาอันขอบคุณหลายๆเด้อที่หาข้าวให้กิน
อืม
บ่ได้กินข้าวโดนแล้วเพิ่นว่า
อื
แม่
มแสดงว่าบ่มีคนให้หาเรากิน
ยายหอมก็คือสิยากบ่เลี้ยงจักเที่ยเนาะ
บ่แม่นตาแหกดอก แต่ว่า
บ่แม่นปู่ตาแหกเป็นปู่หยัง
มันสิเป็นผู้หญิงกับผู้เฒ่าสองคนแหม
จ้ะ
เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เลยอัน
เพิ่นบอกตัวใดเลข
เพิ่นบอก643
643
เพิ่นบอกเพิ่นบ่ได้เขียนให้แม่นบ่
แม่น
643
เพิ่นบอกเพิ่นบ่ได้เขียนให้เลย
วนเว้าหางเดียวเนี่ย
แม่น
บ่มีรางแม่นบ่
ก่อนเพิ่นสิบอกเลขนี้เพิ่นว่าหาข้าวให้กินเพิ่นก็เลยให้เลขเลยเลยบ่
แม่น
เพิ่นนำมาเข้าฝัน
นำมาเข้าฝัน
หาข้าวให้กินตอนกลางเว้นน้าป๋องเพิ่นไปเก็บเฟียงหาข้าวให้กินตอนกลางเว้นกลางคืนมาเข้าฝัน แต่ว่าตอนกลางเว้นได้ยินแต่ถืกแต่กินแป้งบ่เห็นโต
แม่น แม่นเลาว่าได้เลาว่าได้แต่กินนั่นได้กินคนเลาว่า
643มีเท่านี้บ่มีสองตัวรางแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ
เฮาก็สิตัดปากกาสีดำสีน้ำเงินข่อยหมดข่อยสิตัดจังซี่แหล้วเด้อพี่น้อง64 63 43น้าปองฝันหางเดียวเลยแม่นบ่น้าจอย
แม่นค่ะเลาสิฝันแบบนี้ งวดเดียวอันเที่ยเดียวเท่านั้น
แล้วก็บ่ฝันอีกเลย
แล้วก็บ่ฝันอีกเลย
เอ้าพี่น้อง ฝันจำได้ พ่อบ้านน้าจอยฝัน ผู้เฒ่าสองคนจูงแขนมาเข้าฝันบอกถึงบ้าน643เพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่ามันจะออกหรือจังได
เพิ่นว่า บักหลาอันขอบคุณหลายๆเด้อแม่ใหญ่สิให้ของดี
อืม
สิหาข้าวให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กิน
อืมดีให้เนาะ
บาดที่นี่บาดที่ตื่นขึ้นมายังบ่เช้าหมามาตายอยู่หน้าเรือน
แม
อ่ืม
ผัวกับเมียเอ้ยเช้าภารกิจหมาแล้วเช้า
อืม ก็ดีแล้วตัวเจ้าก็
อัน แบบลากหมาอันแบบลากหมาไปฝังเนาะก็อู้เฒ่าเหลือตวนมันแท้ มันก็สิคือคนเนาะหาแม่นนอนตายจั่งซี้คนมาพ้อก็สิเน่าอันนี้มันอยู่กลางบ้านคักตัวว่ะ
แม่น
บัดนี้ผัวกับเมียก็เก็บหมาขึ้นรถ อัน
โตสีใด
โตสีแดง
แม่นหมาจิ้งจอกบ่
บ่
เฮ้ยแม่นหมาโตข่อยหาเขาให้กินประจำบ่ข่อยสิซื้อปิ้งไก่ให้กินประจำหมาจรจัดหมาบ่มีเจ้าของข่อยเลี้ยงซุมื้อ
โตสีแดงแดง
มื้อเช้าข่อยไปบ่เห็นมื้อนั้นมาขอกินแม่แม่ปิ้งไก่มันเบิด
มันโตใหญ่อยู่ดิ
ตัวใหญ่อยู่
โตใหญ่ มีจ้ะ
อ้าว
ค่ะอันเป็นแดงขาว
อย่าบอกได้ว่าหมาบักหลงที่ข่อยเลี้ยงประจำป้าตุ้ยจนว่าอันเจ้าซื้อให้มันกินทุกมื้อกิน
มันเป็นอัน มันตายจั่งใด
ถึกยาเบียร์บ่
มันถูกยาเบียร์ขี้มันแตกเบิดบัดนี้ก็เลยเก็
แม่
บทุกอย่างของมันขึ้นรถ
เอาเจ้าไปฝังไสบัดนี้
พามันไป อันเอาไปฝังหน้าเหลียตูนมันแหม
สีส้มส้มลายขาวจักหน่อยแม่นบ่
แม่น
แม่นอีหลีแม่ข้อยเห็นมันอยู่เดะมื้อวาน
โตบักใหญ่พุ่นเด้
อ้วนบ่บ่อ้วนธรรมดา
มื้อก่อน
ธรรมดา
อู้
ธรรมดานั่นล่ะหมาเจ้าเลี้ยง
มันมาล่าเฮาขังสุดท้ายอยู่เรือนพ่อดาว
แม่น เราบอกเลยเดะ
มื้อเช้าแล้วว่าเอ้าหมาผู้ใดมาตายนะอีกตัวหนึงเด้อมันตายอยู่เฮียนแม่หอมเด้อ
มื้อเช้าไปหาสิไปซื้อปิ้งไก่ให้มันหามันบ่เจอเลย ปกติไปส่งหลานเราก็สิไปซื้อปิ้งไก่ให้มันกิน
เพราะว่าไปทราบภารกิจมันแล้วมื้อเช้า
โอ้ยเนาะ
สิแม่นอีหลีล่ะ
เอาพี่น้องสรุปว่าแนวทางของน้าจอยน้าจอยยังบ่ทันฝันแม่นบ่ค่ะมีแต่พ่อบ้านฝัน
เนี่ย ถ้าหมางวดนั้นงวด50เนาะหมามาตายอยู่หน้าบ้านน่ะถูกเลข
บ่เอางวดนี้เจ้าก็สิบ่ถูกเลขอีกติ
แม่น เพราะว่าหมามาตายอยู่หน้าบ้านผัวกับเมียก็เก็บหมาไปฝังแหม
เดี๋ยวก็ได้โชคได้ลาภเอ้าเพิ่นฝันพ่อบ้านน้าจอยฝันว่าผู้เฒ่าสองคนมาบอก มาขอบคุณที่หาข้าวให้กินแล้วก็มาบอกเลข643ตัดให้แล้ว43 63 64นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาบ่ได้กันอันนี้ดอกเนาะบ่ได้กันเก่าดอกเนาะเลขน้าปองปกติเราสิบ่มีกันเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ถ้าเพิ่นให้ยามใดสิตรงๆเนาะ
แม่นค่ะ
คือสิบ่กันแน่เนาะ
แม่น
อ้าวขอบคุณน้าจอยหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจอยนะคะเลขพ่อบ้านฝันเด้อค่ะ อาจารย์แดนเพิ่นกระดาษอันทิชชู่เปียกไว้เช็ดหน้าเพิ่นคิดว่าเป็นผ้าเย็นซะได้บุ